สำหรับในแง่ของ SKOOTAR นะครับเราเป็นบริการเรียก Messenger ขนส่งออนไลน์นะครับขนส่งด่วนนะครับก็จะเหมาะกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการส่งของขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นเอกสารงานเก็บเช็ควางบิลต่างๆนะครับหรือส่งของขนาดเล็กหรือส่งอาหารอย่างเงี้ยครับซึ่งจุดเด่นของการที่ใช้ระบบของ SKOOTAR เนี่ยก็คือตรงที่ว่าระบบของเราเชื่อมโยงคนสองกลุ่มเข้าด้วยกันผู้ใช้งานที่เป็น เอส เอ็ม อี สามารถเรียกพี่ Messenger หรือพี่คนส่งของเนี่ยที่มีกระจายตัวอยู่ทั่วกรุงเทพปริมณฑลนะครับหลายหมื่นคนเลยตอนนี้นะครับได้ทันทีซึ่งมันก็สร้างประโยชน์ให้กับการเรียกเพราะทำให้หนึ่งเรียกง่ายขึ้นเรียกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีคนพร้อมรับงานตลอดเวลานะครับสองคือเมื่อเรียกไปแล้วก็สามารถติดตามสถานะต่างๆได้มีความมั่นใจสบายใจได้ว่าของจะไปถึงมือแน่ๆมีการส่งรูปหลักฐานต่างๆได้นะครับว่าของไปถึงแล้วเรียบร้อยไหมต่างๆนะครับรวมไปถึงการจ่ายเงินก็สะดวกสบายนะครับเทียบกับสมัยก่อนอาจจะเป็นการเรียกพี่วินหรือต่างๆเราจ่ายเงินเป็นเงินสดนะครับใบเสร็จก็ไม่มีของ SKOOTAR เนี่ยก็มีทางเลือกการจ่ายเงินที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการใช้บัตรเครดิตการวางบิลไปที่สิ้นเดือนเลยก็ได้นะครับให้เจ้าหน้าที่บัญชีต่างๆของทางธุรกิจ เอส เอ็ม อี เองรวมไปถึงการใช้ตัว wallet หรือว่าตัว prepaid account กับเราก็ยังทำได้และทั้งหมดทุกๆวิธีเนี่ยก็เราก็มีใบเสร็จให้อย่างชัดเจนด้วยโดยสรุปก็คือจุดเด่นที่ธุรกิจควรจะต้องใช้ เทคโนโลยีดิจิทัลในเรื่องของ Delivery อย่าง SKOOTAR เนี่ยก็เป็นเรื่องของความสะดวกสบายมีคนตลอดนะครับความไว้ใจมั่นใจได้มือโปรนะครับแล้วก็รวมถึงการ การจ่ายเงินที่สะดวกสบายครับ ในในแง่ของผู้ประกอบการที่ที่จะเป็นผู้ใช้งานผมก็คิดว่าจริงๆธุรกิจดิจิทัลต่างๆที่เริ่มเกิดขึ้นมาในช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างของ SKOOTAR เองธีมหลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการลด cost นะครับอย่างยกตัวอย่างลูกค้าเราบางท่านเนี่ย ที่หันมาใช้เนี่ยก็คือเขาเปิดรับกับการใช้ดิจิทัลต่างๆเนี่ยสิ่งที่เขาได้กลับไปคือเรื่องของลด cost ยกตัวอย่างลูกค้าเราเจ้าหนึ่งเนี่ยแต่เดิมเขาใช้พี่ Messenger คนหนึ่งซึ่งจ้างเป็นประจำก็เงินเดือนก็อาจจะสักหมื่นสองหมื่นสามบวกสวัสดิการต่างๆเป็นสักหมื่นห้าอย่างเงี้ยครับแต่ปัญหาก็คือด้วยความที่เป็น เอส เอ็ม อี ครับงานที่เป็นส่งเอกสารต่างๆส่งของต่างๆจริงๆมันไม่ได้มีทุกๆวันนะครับมันมีแค่บางวันเพราะฉะนั้นหลายๆวันเองเนี่ยพี่ Messenger เนี่ยเขาก็อาจจะว่างนั่งว่างอย่างเงี้ยครับพอถึงสิ้นเดือนมาพอมาสรุปเนี่ยอาจจะส่งไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งพอเทียบมาใช้กับ SKOOTAR เนี่ยอาจจะใช้ต้นทุนไปแค่สัก ห้าถึงหกพัน บาทเท่านั้นเองพอคิดเป็นตัวเลขแล้วมัน save เงินไปเดือนหนึ่งเป็นหมื่นบาทเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเคสจริงๆที่เกิดขึ้นกับลูกค้าเราซึ่งซึ่งแต่เดิมก็ไม่ได้ใช้ดิจิตอลอะไรมากแต่ลองเปิดใจว่าเอ๊ะลองว่าการเรียก Messenger เนี่ยแต่เดิม ต้องจ้างคนประจำเท่านั้นเราลองเปลี่ยนมาว่าเออจ้างเป็นแบบดิจิตอลบ้างเรียกผ่านระบบดิจิตอลบ้างก็ทำให้ลด cost ต่างๆของเขาลงไปได้เยอะเลยครับ จริงๆ SKOOTAR ก็เกิดขึ้นจากที่ตัวผมเองและตัวผู้ร่วมก่อตั้งนะครับเราก็อยู่ในธุรกิจ เอส เอ็ม อี แหละอาจจะอยู่ในคนคนละธุรกิจอย่างผมเองก็อยู่ในธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ปรึกษาก็เป็นบริษัทเล็กๆมีคนสักห้าคนสิบคนอย่างเงี้ยครับหลายๆครั้งเองเราก็ต้องใช้งานพี่ Messenger สำหรับส่งเอกสารสำคัญเช่นส่งสัญญาหรือส่งตัว invoice ต่างๆหรือไปรับใบเสร็จจากลูกค้าเหมือนกันซึ่งสมัยก่อนเมื่อสัก ห้าหก ปีที่แล้วครับมันก็ไม่มีทางเลือกมากนอกจากว่าเราลงไปที่หน้าตึกของเราคุยกับพี่วินนะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยพี่เอาเอกสารนี้ไปส่งลูกค้าให้หน่อย หลายๆครั้งโชคดีก็เจอพี่คนเดิมที่เราไว้ใจหลายๆครั้งโชคไม่ดีไม่เจอก็ไม่รู้จะหาใครก็ต้องหาพี่คนใหม่ที่อาจจะไม่ไว้ใจแต่เราต้องให้เอกสารที่ค่อนข้างสำคัญไปกับเขาอย่างเงี้ยครับซึ่งปัญหาก็คือว่าเราก็ต้องมาคอยกังวลว่าเอ๊ะเอกสารมันจะถึงไม่ถึงอย่างเงี้ยครับณตอนนั้นเองผมก็เลยคุยกับเพื่อนๆผู้ก่อตั้งครับว่าเอ๊ะเราลองเอาเทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหาพวกนี้ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ดีไหมเช่นว่าโอเคถ้าเกิดการเรียกต่างๆเนี่ยมันมีคนพร้อมรอรับงานอยู่แล้วการเรียกมันก็สะดวกขึ้นเราเลือกคนมาให้มีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมต่างๆมีการ training เขาให้การบริการมีคุณภาพมีการ training ให้เขามีความเป็นมืออาชีพเข้าใจเรื่องงานเอกสารต่างๆของ เอส เอ็ม อี อย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็จะสามารถตอบโจทย์ของผู้ประกอบการได้ทำให้การเรียก Messenger มันทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นมีความมั่นใจได้มากขึ้นแล้วก็จ่ายเงินสะดวกด้วยอย่างเงี้ยครับ จริงๆต้องต้องบอกเลยว่า SKOOTAR อย่างที่เล่าครับว่าเกิดมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางยกตัวอย่างเช่นการเลือกพี่คนขับอย่างที่เล่าไปในข้างต้นนะครับเรามีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเขามีการทำ training เขาให้เข้าใจเรื่องของการวางบิลต่างๆผมยกตัวอย่างงานวางบิลเนี่ยเหมือนจะง่ายๆแต่ว่าถ้าเขาไม่รู้ว่าเอ๊ะอันนี้วางแล้วไปคุยกับใครแล้วต้องเซ็นตรงไหนอันไหนต้องใบไหนต้องเอากลับมาซึ่งมันก็จะมี step ของมันที่ที่ที่คนที่รู้เท่านั้นถึงถึงถึงจะทำได้อย่างเงี้ยครับหรือรวมไปถึงเรื่องง่ายๆอย่างเช่นว่าเอ๊ะไปที่ตึกเนี้ยจอดตรงไหนดีหรือว่าแลกบัตรนี่ต้องทำยังไงขึ้นไปคุยยังไงหลายๆครั้งสมัยก่อนที่ผมเองใช้ทางพี่วินอย่างเงี้ยครับที่เขาเก่งเรื่องของการส่งคนเนี่ยเขาก็ไปงานพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะพูดคุยกับกับเจ้าหน้าที่คนอื่นสักเท่าไหร่นะตรงเนี้ยก็ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่เราคิดว่าเราเราเราทำขึ้นมาเพื่อตอบประโยชน์ตรงนี้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนขับนะครับเรื่องที่สองคือแม้แต่เรื่องของตัวฟีเจอร์ในตัวระบบของ SKOOTAR เองเนี่ยเราก็มีมีการคิดว่าเอ๊ะทาง เอส เอ็ม อี เขาใช้การส่งของส่งเอกสารเนี่ยทำเรื่องอะไรบ้างเราก็ทำบริการเสริมต่างๆเข้ามายกตัวอย่างเช่นเรามีบริการเสริมเรื่องของการวิ่งหลายๆจุดเพราะว่าเรารู้ว่าเอ้ยพี่บัญชีหลายๆครั้งวางบิลลูกค้าหลายๆคนอยู่ละสิ้นเดือนก็ไปวางที่เดิมๆซ้ำๆหลายๆจุดอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงว่ารับรับเช็คเนี่ยบางครั้งก็รับกลับมาก็อยากให้เอาไปฝากเข้าบัญชีเลยเราก็มีบริการเสริมพวกนี้เพื่อตอบโจทย์เขาถัดมาในปีหลังๆเองเราก็มีเรื่องของการตอบโจทย์ผู้ ผู้ประกอบการในเรื่องของร้านอาหารต่างๆเราก็มีกล่องสำหรับเก็บอุณหภูมิความร้อนความเย็นต่างๆให้เลือกด้วยก็เป็นบริการเสริมที่ทำขึ้นมาเพื่อสำหรับธุรกิจโดยเฉพาะเนี่ยก็เลยเป็นจุดเด่นของ SKOOTAR ครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะใช้บริการ Delivery เนี่ยเราไม่ใช่ Delivery เพื่อเพื่อคนทั่วๆไปนะแต่ว่าเพื่อตอบโจทย์สำหรับธุรกิจจริงๆครับ ในในปัจจุบันเอง SKOOTAR เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็จะเน้นในเรื่องของการใช้รถมอเตอร์ไซค์เน้นของความเร็วนะครับงานส่งเอกสารต่างๆส่งของก็จะเป็นขนาดเล็กเท่านั้นในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยความโชคดีด้วยว่าโชคดีในโชคร้ายแล้วกันก็คือมีสถานการณ์โควิดขึ้นมาเราก็ได้คุยกับทางพวกพี่ๆแท็กซี่สหกรณ์แท็กซี่ต่างๆว่าเอ๊ะเขาอยากเริ่มรับงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่รับส่งคนก็เลยได้เริ่มบริการส่งของ SKOOTAR ที่เป็นรถสี่ล้อขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็ก็คือเริ่มทำอยู่ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ดีกับลูกค้าหลายๆรายของเราซึ่งเอ๊ะแต่เดิมใช้มอเตอร์ไซค์ส่งไม่พอต้องเรียกสองคันสามคันตอนนี้ก็เรียกได้ในคันเดียวละหรือบางครั้งของค่อนข้างบอบบางส่งด้วยมอเตอร์ไซค์อาจจะกระแทกเด้งลูกระนาดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับพอใช้รถยนต์ก็ปลอดภัยมากขึ้นของไม่เสียหายเสียหายน้อยลงอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมุมหนึ่งที่ที่เราจะพัฒนาต่อไปนะครับของ SKOOTAR ก็จะเป็นการเพิ่มชนิดของรถต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกอาจจะมีรถกระบะหรือรถหกล้อรถสิบล้อขึ้นมาในอนาคตนะครับรวมไปถึงเรื่องของการขยายพื้นที่ด้วยปัจจุบันเนี่ยเราครอบคลุมกรุงเทพปริมณฑลก็คือจังหวัดที่ติดกับกรุงเทพเท่านั้นเราก็เริ่มมีมองการขยับขยายไปที่หัวเมืองต่างๆอย่างเช่นชลบุรีพัทยาเชียงใหม่นะครับหรือโคราชเป็นต้นนะครับ จริงๆก็ทำ SKOOTAR ทำมาสัก ห้าหก ปีก็ถือว่ามีกระแสตอบรับที่ดีนะครับตอนนี้ลูกค้า เอส เอ็ม อี ที่ใช้งานเราก็มีอยู่หลักหลายหมื่นรายนะครับที่ใช้อยู่เป็นประจำทุกๆเดือนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็รู้สึกภูมิใจที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะครับในอีกด้านหนึ่งก็เป็นผลตอบรับที่ดีในแง่ของพี่ๆคนขับเหมือนกันก็เราก็ได้ช่วยพี่ๆคนขับหลายๆคนให้มีงานทำกับเราเป็นประจำนะครับหลายๆคนก็มีรายได้มากตั้งแต่หลักพันจนไปถึงหลักหลายหลายหมื่นก็มีเหมือนกันนะครับก็ตรงนี้ก็คิดว่า เราก็เริ่มต้นมาได้โอเคในระดับหนึ่งแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีทั้งสองฝั่งครับ ยกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งเป็นลูกค้าผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อโดยตรงแล้วกันนะครับแต่ว่าเป็นธุรกิจของของอีคอมเมิร์ซที่เป็นขายอุปกรณ์ ไอ ที อันนี้เราก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยคือสมัยสัก สี่ห้า ปีก่อนนะครับธุรกิจที่ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆครับอาจจะเริ่มมีออนไลน์บ้างแล้วก็เขาก็จะเน้นส่งเหมือนกับส่งเป็น next day หมายความว่าว่าส่งโอเคสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้หรือวันถัดไปอย่างเงี้ยครับแต่พอเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วที่เราเริ่มเข้าไปให้บริการร่วมร่วมทำงานกับเขาครับเขาก็สามารถเปิดบริการใหม่ขึ้นมาได้ว่าโอเคถ้าคุณซื้อขั้นต่ำถึงเท่านี้แต่ของต้องการใช้ด่วนเนี่ยสามารถส่งด่วนได้ฟรีเลยตรงนี้ทางทีมของ SKOOTAR ก็เข้าไป work กับกับผู้ให้บริการเจ้านี้ตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยนะครับจนปัจจุบันเนี่ยออเดอร์เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยหลายพันหลายพันงานเลยที่เราที่เราร่วมทำกับเขาก็เห็นว่าเอ๊ะ บริการของเราก็ดีเหมือนกันนะที่ทำให้ตอบโจทย์เขาที่ทำให้สามารถมีทางเลือกที่ดีสำหรับผู้บริโภคเขาในกรณีที่มีการซื้อมือถือใหม่ทุกคนก็อยากได้ทันทีภายในชั่วโมงสองชั่วโมงหรือว่าล่าสุดอย่างมีเครื่อง PlayStation ไฟว์ ออกมาอย่างเงี้ยก็เขาก็อยากแบบได้ไปเลยได้ไปเล่นทันทีเลยสั่งตอนเที่ยงคืนตื่นเช้ามาก็ได้เล่นเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ก็เกิดจากความร่วมมือระหว่างเรากับทางทางตัวผู้ให้บริการเจ้านี้แหละที่ทำให้มันเกิดได้นะครับ จริงๆก็ก็ผมคิดว่าก็สำหรับทุกธุรกิจนะฮะก็คือต้องมองที่ลูกค้าเป็นสำคัญว่าลูกค้าต้องการอะไร มีอะไรที่เขาไม่พอใจมีอะไรที่เขาชอบและอยากให้เราทำเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ผมก็คิดว่าว่าเราเองก็เป็นเจ้าหนึ่งแหละที่พยายามดูในเรื่องนี้นะครับอย่างที่เล่าในตอนต้นว่าเอ๊ะตอนแรกเราเริ่มต้นเนี่ยเรามองแค่เรื่องของธุรกิจที่เป็นส่งเอกสารต่างๆถัดมาเราเริ่มเห็นว่าเออมีธุรกิจ อีคอมเมิร์ซเขาก็ต้องการส่งด่วนนะเราก็ขยับขยายทำเพิ่มขึ้นไปถัดมาเรามองไปเรื่องของอาหารเริ่มมี Food Delivery เกิดขึ้นมีธุรกิจ Food Delivery มากขึ้นมีร้านอาหารหลายๆร้านที่อาจจะไม่ได้อยากขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์มใหญ่ๆแต่ต้องการมีมีทีมส่งอาหารของตัวเองเราก็เข้าไป support เขาในตรงนั้นตรงนี้ก็เป็นพัฒนาการที่มันเกิดจากการที่เรามองว่าลูกค้าเขาเขาต้องการอะไรแล้วเราก็พัฒนาสิ่งใหม่ๆขึ้นมาให้กับเขาครับ ผมคิดว่าก็กลับกลับย้อนไปที่คำตอบเรื่องเดิมครับว่าของ SKOOTAR เองเราเน้นเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างฟีเจอร์ของเราที่เล่าไปเมื่อสักครู่รวมไปถึงช่องทางการจ่ายเงินต่างๆเราก็มีพร้อมให้ยกตัวอย่างอันนึงเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยที่ลูกค้าธุรกิจเราชอบมากๆเลยคือของ SKOOTAR เรามีระบบบอกว่าใช้มาทั้งเดือนกี่ครั้งสิบครั้งร้อยครั้งเราวางเป็นบิลใบเดียวแล้ววางไปที่แผนกบัญชีแผนกการเงินเลยให้เขาทำจ่ายจ่ายมาเราก็จัดการเคลียร์ส่งใบเสร็จกลับไปเป็นหนึ่งใบอย่างเงี้ยครับเทียบกับเจ้าอื่นที่ส่วนใหญ่ในตลาดก็บอกว่าเอ้ยใบเสร็จอาจจะไม่ได้ออกให้นะ หรือว่าคุณก็ต้องจ่ายเป็นรายครั้งเป็นเงินสดก็ต้องกำเงิน petty cash กันมาวุ่นวายเหมือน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 ปกติเหมือนกับว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยเราก็คิดว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยธุรกิจก็น่าจะเลือกเราเหมือนกันครับ ก็ก็ก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับอยากให้เปิดใจกับการใช้ โซลูชันดิจิตอลนะครับของ SKOOTAR เองเราก็เป็นกึ่งๆดิจิตอลแล้วก็ไม่ดิจิตอลความหมายคือเราก็ยังเป็นธุรกิจขนส่งอย่างที่พี่ๆผู้ประกอบการทุกท่านน่าจะคุ้นเคยแหละว่าเรื่องการเรียกผู้ขนส่งด่วนเรียก Messenger ส่งเอกสารส่งของอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เคยทำอยู่แล้วเพียงแต่ลองเปิดใจนิดนึงว่าแทนที่เราจะต้องเดินลงไปหน้าออฟฟิศเพื่อคุยกับเขาหรือว่าเรียกกับเขาหรือว่าใช้โทรศัพท์เท่านั้นเนี่ยลองเปิดใจมาใช้เว็บไซต์เข้า สกูต้า ดอท คอม หรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SKOOTAR เรามีทั้งบน Android แล้วก็แล้วก็ iOS นะครับแล้วก็การสั่งงานง่ายๆเลยเหมือนกับเรา search สถานที่อย่างเงี้ยว่าโอเค location ออฟฟิศเราอยู่ที่ไหนจะไปส่งที่ไหนก็ปักหมุดมาเรา ระบบจะขึ้นราคาให้เห็นก่อนเลยครับว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ภายใน สองถึงสาม นาทีก็จะมีคนรับงาน พอรับงานเขาก็จะวิ่งเข้ามาทันทีเลย เราก็ไม่ต้องคอยกังวลว่าเอ๊ะจะมีคนมาไหม เรามีคนคนดูแลให้ทุกท่านนะครับหลายหมื่นคนทั่วกรุงเทพปริมณฑลไม่ต้องกังวลตรงนี้นะครับ เมื่อเขารับของไปแล้ว อันนี้ก็สบายใจได้อีก เพราะว่าสามารถติดตามสถานะได้เลยว่า ตอนนี้เขาวิ่งอยู่ตรงจุดไหนแล้ว อยู่ตรงถนนไหนแล้ว ไปถึงปลายทางหรือยังนะครับ มีการถ่ายรูปหลักฐานหรือว่าให้เซ็นลายเซ็นได้ด้วยว่าไปถึงแล้วจริงนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเห็นในแอปพลิเคชันหมดเลย หรือในเว็บไซต์หมดเลย เราไม่ต้องคอยกังวล ไม่ต้องคอยโทรไปถามนะครับ